Everest Sport พร้อมแพ็กเกจพิเศษราคา 1,577,000 บาท พร้อมชุดแต่งฟรีรอบคัน คันนี้หล่อแบบเรียบหรูดูดี มีชุดแต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวเมโลดี้พาไปดูค่ะ ข้างหน้านะคะ ลูกค้าเลือกเป็นตัวอะคริลิกเสริมตัวนี้นะคะ Everest Sport คำว่า Everest เลยอยู่บนฝากระโปรงเท่ๆเลยนะคะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ จะเห็นเป็นกระจังหน้าตัวใหม่ล่าสุดนะคะ เป็น Victor V2 พร้อมกับมีการแปลงตัวกล้องหน้าที่มากับตัวรถให้เข้ากับตัวกระจังเรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านข้างเนี่ยก็จะเห็นเป็นตัวงานสเกิร์ตสีดำนะคะ เราทำเป็นสีดำเงาเพื่อให้ตัดกับตัวรถสีขาวได้อย่างลงตัวมากๆ และถัดมาจะเห็นเป็นตัวงานชุดครอบนะคะ ที่เป็นครอบไฟหน้าตัวนี้เลือกเป็นดำเงาด้วยเช่นกัน เพื่อให้ match กับตัวกระจังของตัวรถนั่นเอง ด้านข้างจะเห็นเป็นคิ้วล้อของเซตวิกเตอร์เลย ดูยังไงนะคะ ตรงนี้เขาจะรับกันพอดีกับตัวงานสเกิร์ตได้แบบเป๊ะมากๆ ส่วนงานล้อแม็กเนี่ยลูกค้าขอแบบเดิมๆนะคะ ชอบขี่นุ่มๆ ตัวนี้ก็จะเป็นแม็กฟอร์ดแท้พร้อมยางฟอร์ดเลย ซีรีส์สเปคเขาจะอยู่ที่ 255/55R20 ขับนุ่มขับดี แบบไม่ต้องยกไม่ต้องปรับใด ๆ ก็ถือว่าลูกค้าชอบความเดิมๆ ตามสไตล์นะคะ แต่สิ่งที่เติมให้นั่นก็คือการ wrap ครึ่งคันแบบแพนด้ามากับตัวนี้เลยนะคะไล่ตั้งแต่ด้านหน้านะคะราวหลังคาไปจนถึงท้ายตัวรถนะคะ เก็บให้หมดทุกจุด สปอยเลอร์เราก็เก็บงานให้นะคะ และกันร่องกันรอยในการขึ้นรถกับตัวเบ้ารองด้วย จบด้านท้ายเท่ๆไปกับไฟท้าย signature ของ Everest นะคะ นั่นก็คือไฟท้ายทรง racing แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แอบไปดูข้างในนิดนึงดีกว่า เอ๊ะ อยู่ตรงไหนนะ ไป นี่นะคะ ด้านในเนี่ยของเดิมเราก็คืนให้นะ ลูกค้าจะเห็นว่ากว้างขวางมากๆ สามารถแบบเอาที่นอนยัดปูเข้าไปนั่งได้เลย นี่นะโคตรเท่ นี่คือแบบสายเที่ยวชิลๆนี่ค่ะ ใช้งานง่ายมากๆ และด้านล่างก็จบไปกับตัวสเกิร์ตของ Victor ด้วยเช่นกันนะคะทำเป็นงานดำตัดขาวได้อย่างลงตัวมากๆเลย และตัวท่อคู่ Infinity เก็บงานเป็นสีดำค่ะ นี่เห็นไหม หล่อแบบเรียบๆเราก็มีให้นะคะ ไม่จำเป็นต้องไปสุดทางเอาแบบที่ขับกำลังดีเมโลดี้การันตีงานดีหล่อทุกคันแน่นอนสนใจฟอร์ดหล่อๆแบบนี้นะคะ ติดต่อมาได้ที่ 095-324-5559 ฟอร์ดพระนครมอเตอร์ สาขารังสิตค่ะ บ๊ายบาย